สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ มาพบกับผม Cryveryvery กันอีกแล้ว แล้วนี่ก็เป็นเกม Mega สงครามสัตว์เลี้ยงจะหายไปสักพักหนึ่ง ฮะ สามสี่วันเลย <laughs> มันไม่ค่อยได้เล่นนะ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาว่างเนาะ ก็ตั้งแต่ติดไปดูหนัง แล้วก็ต้องไปโรงพยาบาลนะฮะ มีหลานใหม่คนแล้วเนาะ ก็ ไม่ค่อยได้ว่างเล่นเท่าไหร่สำหรับเกมนี้ เพราะมันต้องใช้เวลาเหมือนกันเนาะ เล่นไม่ใช่แบบแป๊บๆก็ไป อะไรอย่างเงี้ย มันก็ต้องมีบ้างนะครับ ซึ่ง เราแทนที่จะมาวันที่เก้าใช่ไหม แต่เราพลาดไปก็น่าจะเป็นวันที่แปด แล้วเราก็ไม่ได้เล่นอีกนะฮะ วันที่เจ็ดแล้วก็พิกาจูครับ เฮ้ย <laughs> เรียกว่ารอมานานแล้วนะฮะ สำหรับพิกาจูอยากได้มา ตั้งแต่เริ่มเกมเลยนะฮะ ก็เรียบร้อยครับ ปิกาจูอยู่ในครอบครองนะครับ อัปเกรดให้หมดเลย แล้วก็จะเปลี่ยนตัวเลย part นี้ก็ไม่ค่อยจะได้เล่นอะไรมากมั้ง รู้สึก ว่า หลายๆ quest มันก็ยังถาโถมเข้ามาเนาะ เดี๋ยวจะเอาลงต่อต่อเนื่องกันเลยแล้วกันเนาะ part สิบก็ว่าจะเป็นของวันนี้แหละ แต่ว่า ก็เป็น อี พี ต่อของ part เก้านะ ต่อไปเลยแบบของวันนี้แหละ จะลองดูก่อนว่าจะทำหรือเปล่านะ คิดว่าจะทำอยู่เพราะว่ามันไม่ทัน จะชดเชยวันที่เสียไปด้วย แล้วก็เรื่องเก็บเลเวลอะไรอย่างงี้ก็อยากจะชดเชยมันไปก่อน นะ ไปเลี้ยงดูก่อนดีกว่า สม ก็น่าจะไม่มีแล้วนะ โอเค เลื่อนขั้นปิกาจูไม่ได้ต้องเลเวลสาม หนึ่ง สอง คือบางคนก็ยังบอกนะว่ายังไม่เข้าใจหรือ get ร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับการจับโปเกมอนผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจนะ แต่ คาดว่าเร็วๆนี้จะทำคลิปให้เพราะว่าเริ่มพอรู้เรื่องบ้างแล้วนะครับ <laughs> คือ part ที่แล้วก็ทำ จะรีวิวให้ดูว่ามันเป็นยังไง แต่ว่า ข้อมูลยังไม่แน่นเลย คือเรายังไม่รู้ไม่ครบอ่ะ อาจจะให้ข้อมูลผิดไปก็ขออภัยด้วยนะ หลายๆ part หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ ค่อยๆศึกษาไปนะเกม นะฮะ เกมแบบนี้ ค่อยๆคุย ค่อยๆแบบแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอะไรกันนะฮะ ก็อย่าเพิ่งมา โวยวายนะ คือผมก็ไม่ได้ เล่นเกมอย่างนี้เป็นแบบเป็นชีวิตจิตใจอะไรอย่างนี้นะ อยากให้เข้าใจไว้ด้วย ถ้าอยากติดตาม Facebook ก็ขอไว้ได้เดี๋ยวจะให้นะ เพราะว่ามันไม่ทัน ดูทีมนั้นมัน คือช่วงเริ่มต้นเนี่ยประมาณ สามสี่พัน เนี่ย คือเรายังสู้ใครไม่ได้รู้สึกนะ ต้องเก็บไปเรื่อยๆก่อนแบบสักสี่ห้าพันเงี้ย เราจะเริ่มผ่านไปได้เอง เพราะว่าเราจะติดด่านอยู่นะ มันจะมีพวกที่มันใช้ลูเกียสามดาวนะฮะ แล้วก็เป็นยูยธาตุพืชนะ นะ มันสู้ยากครับ ดาวมันเยอะแล้วมันโหดด้วยไง ชิบหายลูเกียตัวเดียวนะ แค่ดาวเดียวก็โหดแล้ว ที่ผมใช้อยู่ก็ดาวเดียวนะ ที่เล่นอยู่ แค่นี้ก็โหดแล้วครับ นี่แม่งเล่นสามดาวนะฮะ ก็สู้ยากนะ ถ้าผ่านด่านนี้ไปก็เริ่มสบายครับหลังๆ ว่าเทรนเนอร์ที่ยังผ่าน ติดด่านเดียวกับเราก็ยังมีตั้งเยอะนะฮะ ไม่ได้ผ่านไปง่ายๆกันนะ ก็ต้องใช้เวลาในการเก็บโปเกมอนเก็บทีมเนาะ มาลองพิกาจูกันดีกว่าครับ ช็อตเปี้ยง โอ้โห หายครับ โอ้ย จัดการ เพิ่มเลือดให้ด้วยครับ <laughs> โอ้ย ไม่เข้าเลย เฮ้ย มันทุบกลับ เรียบร้อย ว่าจะมาเคลียร์ด่านเคลียร์อะไรเรื่อยๆนะ อืม รู้สึกว่า พวกเหลือเจ้าสัปดาห์วันนี้ยังไม่ได้ลงใช่ไหม หรือจะเคลียร์ให้มันจบไอ้นี่ก่อน เมืองทันบะก่อนดีกว่านะ จะไหวหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าจะเคลียร์ก่อนนะ เลยปากทางนี้ไปก็เมืองทันบะแล้ว อ๋อ รู้ อืม ก็ช่วงหลังๆนะ ทุกเดือนนะ เดี๋ยวคิดว่าน่าจะติดอีเวนต์บ่อยๆด้วยสำหรับการเล่นเกมนี้มันก็ไม่ได้อะไร เพราะเดี๋ยวก็ช่วงเปิดเทอมแล้วมันก็ยุ่งนะ งานอะไรยังค้างคาเลยครับ <laughs> ช่วงนี้มันก็ว่างๆครับ ก็ อืม เป้าหมายของฉันครั้งนี้ก็คือเมืองเซเลดอน หลังจากนี้ไปก็คงพึ่งพวกเธอเองแล้วนะ อย่าหลงทางอีกล่ะ อืม แล้วเจอกัน จะบอกว่าถ้าช่วงเปิดเทอมอะไรอย่างงี้ก็อาจจะแคสน้อยลงหรือว่าไม่ค่อยได้อัพนะ เพราะว่าเยอะแยะเลยครับ ภารกิจ <laughs> เฮ้ย ช่วงปลายๆแล้วนะ จบอยู่แล้วครับ พยายามตั้งใจเรียนหน่อยแล้วกันนะ แล้วก็น้องๆที่ดูอย่าเล่นเกมมากนะ <laughs> ไม่ดีครับเกมถ้าเล่นเล่นเฉยๆเล่นระบายอารมณ์ก็โอเคครับ แบบเครียดอะไรอย่างงี้ก็พอเล่นได้ครับผ่อนคลายอะไรแบบอย่าไปติดมากครับเติมกงเติมเกมนี่อย่าไป มีมันก็น่าจะมีบ้างครับบางคนถ้าแบบ ยังขอเงินพ่อแม่หรือทำงานไม่ได้อย่างเงี้ยมีปัญหาเรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปเติมนะถ้าเกิดว่า เงินเหลืออะไรอย่างเงี้ยก็พอได้ครับ เราจะมาดูว่าคลิปมัน จะอัพทันหรือเปล่าเนาะ เพราะไปเช็คโปรแกรมมาแล้วช่วงเดือนหน้าหลายๆเดือนเลยนะหนังค่าย Marvel เข้าเก้าเรื่องเลยครับ <laughs> นี่ครับแล้วด่านสุดท้ายครับ เพิ่มเลือดก่อน พ่นไฟ อืม เดี๋ยวจะไปลองคิดแล้วกันนะว่า part ต่อไปจะทำเป็นยังไงจะทำเป็นของวันพรุ่งนี้หรือจะเป็นวันนี้แต่เป็น part ต่อเนื่องกันครับ ว่าโปเกมอนเราเก็บไม่ทันแล้ว เวลน้อยมากเลย รู้สึก รับรางวัลก่อนดีกว่า เออแล้วเมื่อกี้ถึงไหนแล้ววะ <laughs> ข้อถึงค่ายหนัง Marvel ใช่ไหมก็ คือผมก็เป็นคนหนึ่งที่ติดตามพวกค่ายพวกนี้มันสนุกหนังมันใช้ได้ นะครับ ก็อยากดูนะครับ <laughs> ดูมาแล้ว ปีนี้ยันปีหน้าไม่รู้ ว่ามันจะต่อเนื่องวะแต่ก็มีอ่ะ ไม่รู้ว่าเดือนไหนเหมือนกันนะเช็คจำไม่ค่อยได้แต่ก็มี ของปีนี้ด้วยนะก็มี Doctor Strange อะไรพวกเนี้ย X-Men Guardian Galaxy อะไรเงี้ยไปเรื่อยๆเลย เช็คอีกทีนะว่าวันไหนครับเพราะว่าไม่แน่อาจจะติดเรียนด้วยนะ ปัญหารุมเร้าเข้ามามากเลยอะ ไม่ค่อยว่างเลย อย่างเวลสิบเก้าโคตรไว <laughs> ชิงเจ้าฟอสคืออะไรครับเดี๋ยวก่อน โอ้โห โอ้ย รัวๆเลยฮะเลเวล อือ โอ้โห โอ้โหตั๋วยี่สิบแปดใบครับเปิดโปเกมอนรัวๆเลย <laughs> คิดว่ามันจะตะลุยด่านไม่ทันนะรู้สึกเดี๋ยว น่าจะแยกอะ part เนี่ย โอ้โหมันเยอะอะของที่เราเก็บไว้หรือแบบที่อะไรที่ยังไม่ทำหรือสะสางให้มันเรียบร้อยมันเยอะ แล้วก็ต้องมาตะลุยด่านนู่นนี่นั่นประจำวันอยู่แล้วนะ ก็เยอะครับ <laughs> เฮ้ย เนี่ยจะรีวิวให้ดูว่าเนี่ย มันไม่ค่อยดีอะเปิดโปเกมอนนะ เปิดเพชรก็ไม่ดีครับ <laughs> มันต้องฟลุกเนี่ย นี่คือดีที่สุดนะ ขึ้นหนึ่งดาวมาอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าแลกเปลี่ยนเป็นโกอย่างเงี้ยแม่งก็ได้อย่างเงี้ยครับ ดาวสีขาวนี่คือยังไม่ถึงหนึ่งดาวนะ คือยังอ่อนมากเลย อ่อนที่สุดเลยอะ ถ้าคิดดูมันเอาไปทำอะไรได้อะ ดีๆก็คือหนึ่งดาวขึ้นไปนะ ซึ่งมันไม่ได้หรอกสองดาวนะ พูดแล้ว <chuckles> ซึ่งเพชรมันอาจจะมีโอกาสแต่มันใช้เยอะ มันสิ้นเปลืองเราก็ไม่รู้ว่า มันคุ้มยังไงนะน่ะ คืออันนี้ก็มีตั๋วนะ เห็นไหม ตั๋วน่ะ ที่มันเขียนว่ามีสิบเอ็ดอันน่ะ มีสิบอันเห็นไหม อันนี้คือเขาแจกนะฮะ โปรโมชั่นหรือออนรายวันอะไรอย่างงี้ก็แจกไปนะฮะ สะสมไว้แล้วก็มาแลกแทนเงินได้นะ ใช้หนึ่งตั๋ว ไม่ต้องใช้เงินห้าหมื่นนะ สิ้นเปลืองนะ <chuckles> หรือถ้าใครรวยก็เหมาแพ็กเกจไปเลยครับ นี่ครับ สุ่มสิบครั้ง ใช้สี่แสนห้า ซึ่งมันลดมาประมาณห้าหมื่นบาทมั้ง ถ้าสุ่มเองใช่ไหม สุ่มเองสุ่มสิบครั้งก็จะใช้ห้าแสน <coughs> แต่ถ้าอันนี้ก็ลดไปเหลือสี่หมื่นห้านะครับ ช่วงนี้ก็เริ่มไม่สบายนะ ไม่รู้เสียงมัน ออกออกออก <chuckles> เฮ้ย <coughs> เมื่อกี้เราปลดฟังก์ชันใหม่ใช่ไหม นี่ เห็นไหม จับสัตว์เลี้ยงต้องเวลสามสิบสองครับ นี่ เดี๋ยว คือวันนี้ก็ลืมอัดคลิปนะ สำหรับทีมหลักว่าจับโปเกมอนอะ ไว้พรุ่งนี้แล้วกันนะ <chuckles> ยังไม่ได้ทำ part สอนจับโปเกมอนเลยนะครับ หอกระดิ่งก็เวลสามสิบห้า ถ้าใครอยากดูหอกระดิ่งคอมเมนต์ได้นะ เราไปไหนก่อนดีไปลงยิมดีกว่าครับ ไปลองดูว่ามันเป็นยังไง เพิ่งเปิดใช่ไหม วันนี้วันศุกร์ครับ ยิมสายฟ้า เฮ้ย วันศุกร์ใช่ไหม เออ นั่นแหละ <chuckles> ลุยครับ ซึ่งในโรงยิมก็จะมีโปเกมอนของธาตุยิมนั้นเลยนะ คือธาตุ ยังไง ยิมไฟก็ธาตุไฟ ทีนี้ยิมไฟฟ้าก็ธาตุไฟฟ้าครับ แล้วก็ลุยครับ อืม หลายคนเห็นนะ อุ๊ย ง่าย กระจอกครับ เดี๋ยวต้องรอเลเวลขึ้นนะ มันจะมีระดับความยากเพิ่มขึ้นของยิมครับ ซึ่งทีมผมยังสู้ไม่ได้เลยครับ <chuckles> มันโหดเกิน มันใช้โปเกมอนพวกเนี้ย ใช้เหมือนกันเป๊ะเลยนะ น่าจะใช่ รู้สึกว่ามันจะเหมือนเป๊ะ แต่ว่าความเก่งมันไม่เป๊ะไงครับ แม่งโหดชิบหายครับ แค่ด่านแรกก็ตายหมดแล้วครับ โอ้ย เนี่ยก็จะแจกไอเทม ส่วนใหญ่จะเป็นไอเทมสายฟ้านะ วันหนึ่งท้าดวลได้สามครั้งนะ เหมือนพวกเจ้าสำราญพวกอะไรอย่างนั้นเลยนะครับ เอาลุยดิ ลุย ซึ่งนี่สายฟ้าจะแพ้ไฟนะ <laughs> ซึ่งธาตุอื่นก็ยังไม่ค่อยรู้นะที่รู้มา แล้วก็ธาตุหินนะ เนี่ยตัวตัวแทงอะนะข้างหน้าตัวที่อยู่ข้างหน้าอิชิซึเตะของเรานะเป็นธาตุหินนะเพราะว่าสายฟ้าจะช็อตไม่ค่อยไม่ค่อยเข้านะมันจะไม่ค่อยแรงนะแต่ตีปกติก็น่าจะโอเคนะแต่ใช้ท่าสายฟ้าใช้อะไรอย่างงี้ก็ไม่ค่อยเข้าครับ ก็สำหรับ part เก้าก็ไม่มีอะไรเนาะไม่ก็แต่ก็ติดค้างมาเยอะเลยนะติดนู่นติดนี่ติดนั่นนะแต่ก็ก็ไม่มีอะไรนะตอนนี้นะโอ้ยเห็นไหมลองดูว่าเวลามันใช้สายฟ้าใส่อิชิซึเตะแล้วไม่เห็นเป็นไรดูครับลดน้อยมากครับด้วยความแข็งแกร่งที่มันมีอยู่แล้วแล้วบวกกับสายฟ้าที่เจาะเข้าเลยครับทำให้แรงมากแต่ถ้าไประดับยากที่สองนี่แม่งช็อตทีนี่แบบ โอ้โหร้องไห้ครับเรียบร้อยนะก็ part เก้าสำหรับ Mega สงครามสัตว์เลี้ยงก็ไม่มีอะไรนะสำหรับวันนี้ครับก็ <laughs> ถ้าชอบคลิปนี้แล้วก็คลิปอื่นๆนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม Cryveryvery ด้วยฮะแล้วก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรครับมันเวลาที่สมควรแล้วนะสำหรับ part เก้ากับเกม Mega สงครามสัตว์เลี้ยงนะฮะส่วนนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมทุกคนไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ